สวัสดีครับท่านผู้ชม สาระน่ารู้วันนี้ เรามีคำถามที่น่าสนใจ ถามว่า ท่านพร้อมหรือยังที่จะลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2559 เพราะว่าช่วงปัจจุบันนี้เป็นที่ฮือฮาในข่าวสารต่างๆที่นำเสนอกันว่า จะมีการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2559 ในเร็วๆนี้ เนื่องจากรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศมีผลต่อทุกๆชีวิตในประเทศไทยของเรา ฉะนั้น เรา ในฐานะที่เป็นคนไทยผู้มีสิทธิ์ ที่จะไป ลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2559 ก็ควรจะได้ศึกษาหาความรู้บางท่านสะดวกที่จะไปอ่านไปค้นคว้า ซึ่งทางลุงวัดเองก็ได้ไปอ่านไปศึกษานะครับ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ และก็ได้ไปศึกษารัฐธรรมนูญ ฉบับก่อนๆไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2540 รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2550 ซึ่งเป็นฉบับที่อยู่ใกล้ๆกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ก็มีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจ ฉะนั้นเมื่อ รัฐธรรมนูญมีความสำคัญต่อคนทุกคน เราในฐานะเป็นประชาชนคนไทยส่วนหนึ่ง ที่จะมีสิทธิ์ในการลงประชามติก็ต้องมีความรู้ใช้เหตุผล ในการศึกษานะครับในการศึกษาโดยการอ่านโดยการไปสอบถามผู้รู้ครูอาจารย์ให้ได้ข้อมูลเพิ่มเติมแต่การที่เราไปได้แหล่งข้อมูลมาจะรู้จะเชื่อใครนั้นก็ต้องใช้สติในการพิจารณาว่าเราจะต้องใช้ความรู้คู่คุณธรรม นะครับหรือจะใช้หลักปรัชญาที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงว่า มีในหลักของความ พอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในตนนะครับถ้าเราไม่อ่านถ้าเราไม่ศึกษาเราก็ไม่สามารถที่จะมีความรู้ โดยภาพรวมได้ว่าเรากำลังจะลงประชามติ ด้วยเหตุผลใด วันนี้ท่านพร้อมหรือยังกับหนึ่งคำถามกับหนึ่งคำตอบที่จะตอบว่าท่านพร้อมหรือยังที่จะลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2559 นี่คือสาระน่ารู้จากรายการ 1479 ที่นำมาฝากกันในวันนี้ และพบกับช่วงต่อไปของรายการครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้น้องต้อมก็อยู่ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าที่นี่เป็นหัวใจหลักเศรษฐกิจของสองชุมชนวิถีฝั่งคลองค่ะ และแน่นอนค่ะว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากมนุษย์ล้อลำดับต้นๆของประเทศไทย ซึ่งท่านจะมาบอกเล่าเรื่องราวของการดำเนินธุรกิจที่ประสบความสำเร็จค่ะ กับเฮียวรยุทธ์กิจกูลค่ะ เราไปพบกับท่านกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้น้องต้อมก็ยังอยู่กับเฮียวรยุทธ์กิจกูลนะคะ สวัสดีค่ะเฮีย
สวัสดีครับ
เฮียคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่บริษัท VKK บรรจุภัณฑ์ สถานที่ตั้งอยู่ที่บ้านเกิดผมตำบลดอนไผ่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับ
กว้างมากเลยนะคะเฮียเฮียจะทำอะไรกับที่บริษัทนี้คะ
บริษัทนี้เป็นความท้าทาย อาจจะเป็นโปรเจกต์ The Last Project ของมนุษย์ล้อคนดำเนิน่นะแต่ก็ยังไม่รู้จะมีโปรเจกต์ต่อไปหรือเปล่าแต่โปรเจกต์นี้ก็คือชื่อบอกอยู่แล้วฮะ
นี ค่ะ ค่ะ
VKK บรรจุภัณฑ์
ค่ะ
ตั้งใจจะมาทำ บรรจุภัณฑ์เกี่ยวกับ ผักผลไม้ในพื้นที่
อ่า
เพื่อจะเพิ่ม value ของตัวผลไม้
ค่ะ ทราบข่าวมาว่าที่นี่จะมี เป็นหนึ่งใน Pilot Project แห่งแรกของประเทศในการรับผู้พิการและผู้สูงอายุเข้าทำงานใช่ไหมคะเฮีย
ครับเราตั้งใจว่าจะรับในสัดส่วน 40% 40% ก็จะแบ่งเป็นผู้สูงอายุกับผู้พิการ
อืม
นะผู้พิการอาจจะเป็นผู้พิการตาบอดหรือผู้พิการแขนขาก็แล้วแต่ผู้สูงอายุก็คือ 60 ปีขึ้นไป
ค่ะ
ที่ยังมีไฟและอยากจะทำงานก็คือ ผู้สูงอายุก็คือผู้สูงอายุในพื้นที่
ค่ะ
นะเริ่มแรกก็ในพื้นที่จากการที่เราลองหาข้อมูลก็มีพอสมควรนะครับผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการในพื้นที่ก็มีพอสมควร
เห็นพื้นที่ตรงนี้กว้างมากเลยค่ะเฮียจะสามารถรองรับกลุ่ม แรงงานผู้พิการผู้สูงอายุได้มากน้อยแค่ไหน
ในเบื้องต้นเนี่ยที่เราคิดเอาไว้นะ เราคิดว่าเราจะรับอยู่ประมาณ100คน ใน100คนก็จะรับที่ประมาณสัดส่วน 40% ก็ผู้พิการก็
อืม
20% สูงอายุสัก 20 หรือว่าค้ากันทั้งหมดก็คือ 40% ก็ ช่วงแรกก็ประมาณ40คน
อืม เห็นเฮียทำธุรกิจเยอะอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์รีสอร์ทโรงงานแห่งนี้หรือบริษัทสยามมิชชิน
ครับ
แล้วในเรื่องของภาษีล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะเฮีย
เรื่องภาษีของผู้ประกอบการเนี่ยนะ โดยส่วนตัวเฮียเนี่ยไม่เคยคิดเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราเรียกร้องความเท่าเทียมตลอด
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นในการเสียภาษีเราก็เสียเหมือนกับบริษัททั่วไปซึ่งไม่ได้มีสิทธิประโยชน์ อะไร มากไปกว่าบริษัทอื่น
อืม
เพียงแต่ เรารับพนักงานคนพิการเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งมีกฎว่าเราหักภาษีได้2เท่า
ค่ะ
สิ่งอำนวยความสะดวกที่เราทำเพื่อคนพิการห้องน้ำทางลาดลิฟต์หรืออะไรเราก็มาหักเป็นค่าใช้จ่ายได้2เท่า
อืม
ครับ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮียทำเนี่ยเกิดจากความตั้งใจอยู่แล้ว โดยที่เฮียอาจจะไม่ได้คำนึงถึงหลักในเรื่องของภาษี แต่ในเรื่องของภาษีเฮียก็ต้องจ่ายตามกฎหมายมันก็เป็นปกติที่ทุกคนควรจะทำแล้วก็ควรจะตอบสนองกับ
ครับ ครับ ครับ
กฎหมายของประเทศอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับทีนี้อย่างVKK บรรจุภัณฑ์เนี่ย เป็นความตั้งใจจริงๆว่าอยากจะทำเป็นโรงงานตัวอย่าง
ค่ะ
ที่ผสมผสานระหว่างคนแก่กับคนพิการ ซึ่ง เราก็ไม่รู้ว่าการบริหารคอส
ค่ะ
เราจะแข่งกับโรงงานปกติได้หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นความท้าทาย
ค่ะ
ในการเรื่องบริหารการจัดการและก็ อาจจะ เป็นจุดขาย
อ่า
ที่เราจะอาจจะได้ออเดอร์ง่ายอาจจะลด
ค่ะ
cost ตรงที่เราต้องไม่ต้องส่งเซลล์ไปหาออเดอร์ส่งอะไรเราอาจจะมีบริษัทที่เป็นบริษัทใหญ่ๆชั้นนำของประเทศ แบ่งออเดอร์มาให้เรา ในขณะที่ ราคาซื้อของเขาก็เท่าเดิมเท่าเหมือนกับซัพพลายเออร์ปกติเขาแต่ได้มาช่วย คนพิการกับคน ผู้สูงอายุ
อืม
ให้มีงานทำ ก็เป็นความท้าทายของผมเอง
ค่ะ ค่ะ
ในความคิดที่คิดที่จะบุกตลาดด้านนี้
อ่าเฮียไม่เหนื่อยเหรอคะที่เฮียมาทำอะไรที่มันท้าทายแบบนี้ที่คนอื่นเขาไม่ทำกันนะคะ
ผมเคยพูดหลายต่อหลายเวที ว่าความสุขของผมคือการทำงานความสุขของผมคือการคิดริเริ่มสิ่งใหม่ๆ นะนวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับการจ้างงานหรือว่านวัตกรรมการผสมผสานระหว่างคนปกติกับคนพิการไปสู่ธุรกิจที่ยั่งยืนธุรกิจ ที่สามารถแข่งในตลาดได้
อืม
เพราะฉะนั้นสรุปเนี่ย สิ่งที่ผม กลัวที่สุดก็คือวันหยุดยาวๆ เพราะมันจะเหงาทุกคนกลับบ้านหมด
ค่ะ ค่ะ
ไม่เหลือใครเลย
<laughs> แต่เฮียก็ยังคงทำงานอยู่เหมือนเดิมเพราะเฮียทำงานโดยที่ไม่มีวันหยุด
ครับ ครับ
เพราะเฮียสอนเราว่าการทำงานต้องทำมาจากใจด้วยใจรักไม่ได้มีวันหยุด
ครับ ครับ
แทบจะเรียกได้ว่าเฮียทำงานตลอด24ชั่วโมงก็ว่าได้ใช่ไหมคะ
ครับก็ง่ายๆเวลาขับรถเนี่ยหลงทางตลอด เพราะไม่เคยคิดเรื่องถนนเรื่องอะไร
คิดแต่เรื่องนะ
คือเรามองคิดตลอด แล้วก็ขับรถเองก็หลงไปเรื่อยๆจนเดี๋ยวนี้ต้องมี GPS หมดขนาดกลับบ้านยังมี GPS นำทาง <laughs>
อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจนะคะเราก็ควรดูเฮียวรยุทธ์เป็นแบบอย่างนะคะสุดท้ายนี้ค่ะเฮียจะฝากอะไรถึงผู้พิการที่กำลังจะหางานทำอยู่หรือว่าผู้สูงอายุที่กำลังอยากทำงานหรืออยากมาร่วมงานกับเราคะ
ก็ ยินดีนะครับยินดีถ้าเกิดว่าจะมีคนพิการและผู้สูงอายุเนี่ยเข้ามาร่วมการกับ VKK บรรจุภัณฑ์
ค่ะ
ซึ่งสถานที่แห่งนี้เนี่ย ตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์ ตั้งแต่เรามาตอนที่มันยังเป็นสวนละมุดอยู่
ค่ะ
เราก็มองภาพแล้วก็จินตนาการว่ามันจะต้องเป็นโรงงานแบบนี้นะจะต้องเป็นแบบนั้นนะจะต้องมีทางลาดจะต้องมีห้องน้ำจะมีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเตรียมไว้เพื่อคนพิการและผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นเนี่ยยินดีต้อนรับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ 40% คือเป้าหมาย แล้วเรามั่นใจว่าโปรเจกต์นี้จะต้องสำเร็จอีกโปรเจกต์หนึ่ง
ค่ะลืมถามไปค่ะว่าแล้วจะเปิดตัวเมื่อไหร่คะเฮีย
อันนี้เดี๋ยวต้องฝาก
ลืมถามไปค่ะว่า
ถึ <laughs> ง บริษัทยักษ์ใหญ่ในเมืองไทยทั้งหลาย
ค่ะ
นะครับว่า จะสามารถส่งออเดอร์ให้กับ VKK บรรจุภัณฑ์ที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่มาก
อ่า
เกี่ยวกับเรื่องเป็นโรงงานแห่งแรกที่มีสัดส่วนของคนพิการและผู้สูงอายุถึง 40% อยากจะเป็นโรงงานตัวอย่างครับ
ค่ะ
ว่าการผสมผสานแล้วก็ คนพิการไม่ใช่อุปสรรคในการทำธุรกิจ ไม่ใช่อุปสรรคที่จะมาถ่วงให้คอสของคุณสูงขึ้น ครับ
นี่ <laughs> ค่ะคุณผู้ชมคะที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการหรือผู้สูงอายุ ซึ่งรวมถึงบริษัทต่างๆ ด้วยนะคะ เราสามารถร่วมมือในการพัฒนาประเทศด้วยกันได้นะคะ ในโอกาสนี้ค่ะ ขอขอบคุณเฮียวรยุทธ์กิจกูลมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วก็กลับมาพบกับช่วงหน้าของรายการกันค่ะ
ธงชาติไทยเราขึ้นอยู่ตรงกลาง พอรับเหรียญเสร็จก็มีร้องเพลงชาติไทยใช่ไหมครับก็ร่วมร้องเพลงด้วยน้ำตามันก็เหมือนกับซึมออกมานะครับมันเหมือนกับว่า เราเป็นคนพิการคนหนึ่งแล้วแต่เราก็สามารถที่จะ นำธงชาติไทยขึ้นโอลิมปิกสเตเดียมที่ออสเตรเลียได้เงี้ย
ให้โอกาสบุคคลเหล่านี้เพื่อเป็นพลังของสังคมของเราต่อไป